พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ยัมปิ ธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธพุทโธ ลูกนามมหาน้ำมันโท โส อหังวันทามิ ข้าพเจ้าขอนำ เรื่อง เรื่องในตรงนี้ของพระสัมมาสัมพุทธ เจ้า เทพเทวาเทวดาอาจารย์พระพุทธองค์ ขอให้สิ่งต่างๆเหล่านี้ประสบความมากมายในชีวิตของข้าพเจ้า ไม่ขโมยในดวงชะตาชีวิตของข้าพเจ้าและครอบครัวบุตรหลานเคราะห์กรรมทั้งหลายทั้งปวงขอให้พ้น ขอให้สูญสิ้นไปความหาน้ำมันที่บัดนี้ด้วยเถิดข้าพเจ้าขอไปถึงซึ่งความสำเร็จความเจริญพ้นทุกข์ภัยพิบัติทั้งหลายทั้งปวงเจริญในหน้าที่การงานทุกอย่างขอให้สมความปรารถนา ประการด้วยเถิดสาธุ ขอให้มีคนพี่ๆให้กำลังใจกัน มากๆนะเจ้าค่ะ ขอให้ลูกสำเร็จ มาหากินก็ขอให้ลูกเจริญรุ่งเรืองมีแต่ทำทำเรียกทำทำ ในยูทูบก็ขอให้มีคนติดตามนะเจ้าค่ะ สาธุ หนู สำคัญมากเลย สำคัญ น้ำมัน ตะเกียง มาตะเกียงค่ะ ให้ได้พบแต่ความ ของหมูเด้ง เติมน้ำมันตะเกียงกันนะคะ มีญาติโยมทุกคนที่ศรัทธาท่านก็มากันนะคะ หลั่งไหลมาเรื่อยๆค่ะ ค่ะ ทุกเอ่อโชคดีนะคะที่ท่านได้มา วันนี้ ได้มาร่วมกันได้ทำบุญร่วมกันนะคะ ได้มาเที่ยวได้มารับชมดูโบสถ์เก่าค่ะ เก่ามากๆ หนู หนู เข้าไป เข้าไปข้างในมาลูก มานี่หนังสืออยู่นี่นี่เลยลูก มานั่งอธิษฐานจิตกัน หนังสืออะไรเอ่ย นี่ค่ะมีหนังสือนะคะ ให้เราอธิษฐานจิตขอขมากันนะคะ มีหนังสือด้วยค่ะ กรุณาปิดเสียงก่อนเข้าโบสถ์ นี่พูด ก่อนเข้าโบสถ์ก็ให้ปิดเสียงนะคะ ให้อ่านทุกหน้าเลยเหรอเนี่ย โอ้ทุกอ่านไปลูกทำเถอะ ไม่ได้มาง่ายๆนะเนี่ย ขนาดเราอยู่นี่เรายังไม่รู้เลย